ครับ
ทำไมตัวอีกแล้ว เอ้ยโอ้ย
เปิดแดงดู
เขากำลังตามเพื่อตามพวกอยู่ครับ
ครับพวกเปิดแดงเยอะ
มีใครใส่ค่าหัวมาหรือยัง
ไม่ตา
ผมใส่
ผมใส่ไปแล้ว
29316อะไรวะ
พิกัดครับเขาใส่พิกัดไว้เขาใส่พิกัดเรียกพวกไง
อ๋ออ๋อ
มันเป็นการเรียกพวกไง
อ๋อ
อ๋อ
บอกพวกเหรอ เออแดง
นี่ไง
มันแดงแล้วมันแดงแล้วมันแดงแล้ว
แดง อะไรอะแดงก่อนแล้วไงอะ
เมื่อกี้โดน
แดงก่อนแล้วไงอะ แดงก่อนแล้วไง
เออ
55,555
ไม่ใช่มะม่วงก็ลวกได้
อีก 12 ที
อีก 12
มาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว มาแดงใส่ผมดิมามา
เฮ้ยเป็นโบทำอย่างนี้ได้ไง
<laughs> เรียบร้อย
เอาตาย
<laughs> ล่วง
ระวังระวัง
ล่วง
แต่วันนั้นจริงเราไม่ผิดนะเขามาหวดเราก่อนนะเราไปเวลอ่ะ
ไม่ไอ้นี่มาหวดก่อนคนเราหวดก่อน ไอ้อะไรนะเจ้าชายน้อยอ่ะหวดก่อน
เจ้าชายน้อยไม่ได้อยู่คิวนี้
เจ้าชายน้อยหด
ไม่ใช่ไหมก่อนนั้นนี้อยู่จุดนี้ครับ
อ๋อ
อาจารย์น้อยไปหวดเขาก่อน
เอาเจ้าชายน้อยกับเจ้าชายน้อยดิ
ไปหวดแลนโบก่อน แต่แลนโบอ่ะเขามาทับที่
อืม
เขามาทับที่เจ้าชายน้อยก็เลยเปิดหัวซะ เขาเรียกเป็นเรื่องเลย
อ๋อเจ้าชายน้อยก็เลยออกกิวไปเลยใช่ไหมไม่มีใครมาช่วย
อยู่ กันยาวเลย
อ๋อเรื่องมาประติดประต่อกันนี่ว่า
ตอนหลังก็โดนมั้ง ใช่ครับ เดี๋ยวผมว่าไม่เขากำลังเรียกพวกอยู่ผมคิดว่านะ
ใช่ครับเจ้ากำลังขี้ห่วงอยู่เขาขี้ไม่ค่อยโดน
อ่าแน่ ใช่เลยคิดหัวอยู่
เออเออมาแล้วมาแล้ว
ขี้อยู่ โดนนี่ เสร็จผมรูด
เออ
ผมรูดหมดอ่ะ เจอผมรูดอ่ะ